มาต่อค่ะ
จ้าคุณผู้ชมจ้ามากินน้ำน่องเด้อ
ส้มตำค่ะส้มตำ
อืม
ต่อค่ะเมื่อกี้คือเครื่องแม่ แมมเต็ม เพราะว่าหน้าจอเราเต็มก็เลยเต็มไวกัน เอาว่าอีสานสิ ว่าอีสานเรื่องภาษาอีสานเราคำไหม
อืม หนกซี อืม แซ่บอีหลีจ้า อืม
ไหนเล่านั้นให้พี่ฟังเถอะที่ว่าไปทัศนศึกษาที่โคราช พี่ชอบฟังแล้วเดี๋ยวเขาจะมีนะคะเขาบอกว่าเขาอะ เคยไปทัศนศึกษาที่โคราชนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ไปเป็นสวนสัตว์นะคะแล้วไงต่อนะไปเจออะไรนะ
เจอช้าง
elephant เจอช้าง
ช้างอะไรสักอย่างอ่ะ
ลูกช้าง
มันไม่ลูกมันเกือบโตแล้วเป็นช้างแบบวัยรุ่นอยู่ค่ะ
เกือบโตแล้วแต่ยังช้างวัยรุ่นเขาบอกเขาว่ามองเลยนะ
ไปมองไปที่ช้างแล้วก็
อืม
ทำไมช้างมันตัวเล็กจังก็เลยหันมามองอยู่ที่ตัวเอง อือหือตัวเท่าช้างเลยค่ะคุณผู้ชม แบบ
ตกใจใช่ไหมอุ้ย
ตกใจเลยอะไรอย่างนี้ก็เลย พยายามที่จะไม่มองน้องก็เลยเดินไปต่อ จบค่ะ
ก็คือว่าไปสวนสัตว์ไปเจอพี่น้องก็เจอเพื่อน เจอเพื่อนเนาะเดี๋ยวเจอพี่น้อง <laughs> พี่น้องไม่อยากอ้วน เอ๊ะข้างหลังเรามีช้างอยู่ตัวข้างๆ
โอ้ my god
<laughs> มีการบูลลี่ย่านะคะไม่แซวเล่นแซวเล่น
ไม่ แซวค่ะแซว นี่ค่ะ
เราพูดเรื่องสงกรานต์ต่อ
สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนกันคะ
สงกรานต์นะคะก็ สงกรานต์มันก็จะมีวันครอบครัวด้วยนะคะคุณ เพื่อนๆขา ก็หาอะไรทำกินกันเองบางคนก็บอกว่าอุ้ย ไม่มีเงินที่ไปกินร้านหรูๆหราๆก็นี่แหละค่ะตำส้มตำเลย
อื
กินกันก็อร่อยแหละ
ม จิตวิ นะน้องจะกินแบบให้อร่อยนะเราต้องมีผักห่อด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่แล้วเรา ใส่เข้าไปแบบเป็นเรือบุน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 แล้วก็เอาเข้าปากอ้าว
แซ่บปะ
แซ่บมาก
ความจริงนะ
มีถั่วด้วยนะคุณผู้ชม
ความจริงก็อยากจะใช้มือนะ มันเพิ่มความแบบธรรมชาติดีเนาะของการกินส้มตำใช่ไหมมันก็แบบว่ากัดดิกัดกรอบกรอบกรอบให้ท่านผู้ชมคุณผู้ชมได้ยิน
แต่มัน อืม อร่อยมากหวานมากค่ะ
ไหนมีเรื่องอะไรตลกตลกเล่าให้ฟังมั้งดิ เล่าฟัง
ไม่มีแล้ว
นอกจากเรื่องช้างไม่มีแล้วเหรอ พอเขาเล่าเรื่องช้างป้าอิ๋วฟังป้าอิ๋วว่าดื้อขำป้าอิ๋วคิดได้เลยว่าต้องได้คอนเทนต์อีช้างที่โคราชเนี่ยต้องได้คอนเทนต์
อร่อยมาก
หน้าร้อนนะ อิ่มอะไรก็
ค่ะ
อิ่มน้ำไปด้วยกินน้ำเยอะ
คุณชมไข่ อ้าว หนูพูดจริงๆนะถ้าเราสมมติว่าเราเอาผักห่อเนี่ยจะอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
เห็นอย่างนี้ชอบกินผักนะ
แต่ว่าคนที่กินผักเก่ง คนที่อันนี้ชอบกินผักอ่ะคือจะแบบ จะมีความอร่อยมากกว่าคนที่ไม่กินผักนะ
แต่ก็ต้องลองนะแบบนี้กินง่ายไม่ขมค่ะ
เนี่ย ยัดเข้าไปเลย ดูความกรอบของผัก
อร่อยมาก
ขอใช้มือจกไข่
ใส่มือจกไข่จากพี่น้องเลย นี่ไข่แบบ
แซ่บ
กลมปักเลย
เนี่ย เริ่มละเริ่มไม่น่ารักแล้ว ยายเริ่มไม่น่ารักแล้วเริ่มใช้มือแล้ว
<laughs>
เริ่มจวกมือแล้ว เอาเนาะเราต้องเอาอยู่ในกล้องกับนอกกล้องก็ให้เหมือนเดิมเราไม่เฟก
กินให้อร่อยต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะ
กินไหมคะ เดี๋ยวมันกินค่ะอร่อยค่ะ คุณเป็นช่วย เม้นมาบอกเลยนะคะว่าจะให้แม่แม่กินอะไรกันอีกอะชีวิตแม่แม่ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะไม่กินน้ำพริกก็กินส้มตำเป็นคนกินง่ายง่ายมาก
ง่ายจนกินข้าวกับน้ำปลาค่ะ
มีคอนเทนต์อีกอย่าง <laughs> จะว่าไปแล้วพูดถึงน้ำปลานะคะอ่ะคุณหลานสาวเดี๋ยวสัมภาษณ์หลานสาว เคยพูดไปแล้วมั้งว่าคุณผู้ชมเคยได้ยินมั้งบ่าไม่รู้เขาก็เป็นคนที่กินง่ายมากนะคะอะไรๆก็กินได้แล้วเสร็จแล้วตอนรอบดึกเขาก็หิวหิวในตู้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะก็เก็บร้านเก็บทำหมดแล้วเขาก็ไปเอาข้าวมาแล้วก็เอาน้ำปลาโยๆๆเขาก็นั่งกินเขาก็บอกอร่อยนะแค่ข้าวกับน้ำปลาเขาก็อร่อยอ่ะนะหวานอ่ะ เธอกินง่ายมากอ่ะป้าอิ๋วง่ายแล้วง่ายกว่าป้าอิ๋วอีกอ่ะกินกับน้ำปลาแต่เพื่อนว่าป้าอิ๋วเป็นคนไม่กินเค็มไงก็เลยไม่กินน้ำปลา นี่กินได้หมดอะค่ะ อร่อยไหมข้าวน้ำปลา
อร่อยค่ะ มันจะแบบว่า เค็มแล้วก็หวานตามอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบว่าไม่ได้เค็ม จัดอะ
กินข้าวกับน้ำปลามีเค็มแล้วก็มีหวานตามเอาหวานยังไง
อร่อย หวานยังไงหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณ ผู้ชมคิดเอาเองนะเขาบอกมีหวานด้วย
อ่ะจริงๆหวานหวานยังไงก็ไม่รู้แต่อร่อย ทุกคนลองกินตามนะ อร่อยจริง
ลองได้แล้วลอง
ๆ ยิ่งมีปลากระป๋องเนี่ยสุดยอดเลย
อืม อืม
ต้มยังมากดกินได้
อืม มาอยู่กับย่านะคะย่าบอกว่า เวลาตอนต้นเดือนเนี่ยย่าก็แบบว่าจะจ่ายกับข้าวนะคะ ก็ย่าก็จะซื้อตามปกติเลยว่าไข่แผงหนึ่งข้าวถุงหนึ่งแล้วก็เครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหลานสาวมาย่าบอกว่า2 อาทิตย์ไข่หมดไป2 แผงแล้วค่ะ
เดือนละ3 แผง
<laughs> เดือนละ3 แผงค่ะ หลานสาวมา หลานสาวกินไข่3 แผงค่ะ
อร่อยมาก
ผักนี่อร่อยนะคุณผู้ชมเรียกผักอะไรไม่รู้
สลัดคอสหรือเปล่า น่าจะใช่
มันก็ไม่ขมนะ
ไม่ขม ใครที่ไม่กินผักลองกินตามดูนะ
นี่อย่างนี้เลยนะคะนี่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  นี่เลยค่ะอัดเข้าไปค่ะ
อ้าว
อยู่ไม่เท่าไหร่นะ
อร่อย
หมดเกลี้ยงเลย
จากจานใหญ่ๆหมดแล้วจ้า อร่อย
อร่อย จะเป็นคนที่แบบว่า
ซามาก
จะชอบคิด เอ๊ะ พรุ่งนี้จะทำคอนเทนต์อะไรกันดีนะ ก็จะคิดกันไว้ตอนเย็น แล้วตอนเช้าก็จะบอกกัน เออ พรุ่งนี้ทำคลิปอย่างนี้นะ อย่างเงี้ย จะรู้งานกัน 2 คน <laughs> เวลา2คลิป ช่องของแม่แม่พากินจะไร้สาระนะคะ เพื่อนๆก็อย่า เพราะว่า เป็นช่อง YouTube ที่ ไม่มีอะไรเหมือนชาวบ้านเขา
เอาง่ายๆก็คือเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด
มีกล้อง มีมือถือก็มือถือรุ่นเก่าๆ แล้วก็มีเมมก็จะหมดแล้วพอถ่ายเสร็จก็ต้องเสียมลง บ้านๆนะคะ แต่ชอบทำ ชอบทำกัน
ชอบกินไข่ขนาดไหนปอกอีกแล้วจ้ะ
เอาละลูก
เป็นที่มาของเดือนละ3 แผง
เมื่อวานก็กินไข่พะโล้
ไม่เย็นมาก
แซ่บ
ไข่10 ใบอ่ะ
แซ่บ แซ่บค่ะคุณผู้ชม
ชอบไปกินไข่ต้ม
นัวมาก
ดูสิ คุณผู้ชมว่าไม่กินส้มตำกี่คนถึงจะอร่อยบอกมาสิ
กินเยอะๆ
ยิ่งหลายคนยิ่งอร่อยนะเหมือนแย่งกันอะใช่ไหมบางทีคนเดียวเขี่ยไปเขี่ยมาไม่มีเพื่อนกินไม่อร่อยหมดอิ่มละ
ไม่รู้จะกินตรงไหน
หลายคนนี่มันแย่งกันนะคนละหนุบมันคนละหนัก หมดโดยไม่รู้ตัว
เสียงนาฬิกาน่ากลัวมาก
<laughs> แล้วเราก็
กินหมดจนได้ค่ะ
โอเคค่ะคลิปส้มตำมื้อนี้นะคะก็ขอ ให้เพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะคะ อาจจะไร้สาระมากกว่ามีสาระนะคะแต่ก็มาดูเราสองคนน่ารักน่ารักกันนะคะโอเคค่ะไว้เจอคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ